สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาชมเกาะ Lanzarote ต่อนะคะ ลูกที่เห็นนี้คือลูกตะบองเพชรค่ะกำลังสุกค่ะเกิดขึ้นอยู่บนเกาะเลยนะคะและก็เกิดขึ้นได้ดีในเกาะที่แห้งแล้งแห่งนี้ค่ะ ลูกตะบองเพชรชอบภูมิประเทศแบบกึ่งทะเลทรายนะคะแล้วก็มีลูกแก้วมังกรด้วยนะคะเป็นพืชในตระกูลเดียวกันแก้วมังกรก็เอามาคั้นแล้วก็ดื่มน้ำได้แสนอร่อยมากค่ะมะละกอมะนาวมะละกอก็ลูกเล็กหน่อยนะคะเพราะว่าเกาะแห่งนี้ไม่มีน้ำเยอะนั่นเองค่ะและคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หน่อยจะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นวิวทิวทัศน์บนเกาะแห่งนี้หมู่บ้านต่างๆนะคะโรงแรมและรีสอร์ทที่เราได้ขับรถเที่ยวรอบเกาะแล้วก็ได้เห็นวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ต้นปาล์มที่เพื่อนๆเห็นนี้เขาปลูกนะคะแล้วก็ต้นปาล์มก็ทนความร้อนทนความแห้งแล้งก็ทนลมดีมากเลยค่ะเกาะแห่งนี้ถึงแม้ว่าจะแห้งแล้งแต่ก็มีลมพัดเย็นสบายนะคะและนี่ก็เป็นโรงแรมระดับสี่ดาวมีหลายชั้นหลายห้องมากเลยเขาก็จะปลูกต้นไม้ให้ดูมีสีสันมีสีเขียวนะคะแล้วก็จะเห็นสระว่ายน้ำอยู่กลางแจ้งเลยและวิวทิวทัศน์บริเวณรอบโรงแรมแห่งนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะไม่มีต้นไม้เลยก็จะเป็นวิวแบบนี้นะคะถนนหนทางสวยงามขับรถสะดวกสบายคล่องมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นวิวภูเขาไฟนะคะภูเขาไฟหลายๆลูกในเกาะแห่งนี้ก็ผ่านการระเบิดมาแล้ว สามพัน ถึง สี่พัน ปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้ก็คงจะยังไม่คงจะยังไม่มีภูเขาไฟที่ active ที่จะระเบิดมาอีกนะคะ อืมแล้วก็เป็นหมู่บ้านต่างๆที่เราขับรถผ่านนะคะส่วนมากเขาจะทำเป็นสีขาวนะคะสีขาวตึกต่างๆเป็นสีขาวเพื่อตัดกับภูเขาไฟเอ่อภูเขาไฟที่เป็นสีดำนะคะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้าที่เป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นสีฟ้าครามตัดกันดีๆค่ะนั่นก็จะเห็นรอยดินถล่มนะคะจากภูเขานั่นเองค่ะ ภูเขาก็จะเป็นภูเขาหัวโล้นไม่มีต้นไม้เกิดขึ้นเลยนะคะก็คงจะปลูกอะไรยากอย่างที่คลิปก่อนๆหน่อยได้อธิบายไปแล้วว่าน้ำจืดที่นี่เขาเอาน้ำทะเล เอาแล้วก็ดึงเอาเกลือออกนะคะใช้ วิวัฒนาการใช้เทคโนโลยีในการดึงน้ำเค็มเอาเกลือออกแล้วก็ทำให้เป็นน้ำจืดมาใช้บริโภคในเกาะแห่งนี้นั่นเองค่ะเกาะ Lanzarote เป็นเกาะของประเทศสเปนนะคะอยู่ฝั่งอยู่ในฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะเพื่อนๆและในฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกนี้ก็มีหลายๆเกาะที่เป็นของประเทศสเปนค่ะแล้วเกาะ Lanzarote นั้นก็เป็นหนึ่งในเกาะนั้นนะคะและหน่อยกับครอบครัวก็เพิ่งจะได้มาเที่ยวเกาะนี้ครั้งแรกค่ะเพื่อนๆเห็นสีน้ำทะเลไหมคะคือเป็นสีเตอร์กีแบบว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มสวยมากๆถนนก็สวยนะคะซึ่ง แตกต่างจากลักษณะภูมิประเทศที่แบบแห้งแล้งแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นพืชแบบนี้นะคะแต่ถนนนี่สวยตรงเป๊ะเขาทำถนนได้สวยมีดีมากเลยค่ะขับรถสะดวกสบายวิวทิวทัศน์ต่างๆที่เพื่อนๆเห็นนะคะคือเราไปกันหลายที่เราไปกันรอบเกาะเลยวิวตรงไหนสวยๆเราก็ถ่ายมาให้เห็นนะคะเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตว่าเราได้มาเที่ยวเกาะแห่งนี้แล้วก็ได้มาเห็นลักษณะภูมิประเทศแบบนี้ที่เราเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะส่วนมากเราจะเห็นทรายเป็นสีดำนะคะแต่ตรงนี้ทรายจะเป็นสีขาวค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นสองข้างทางจะเป็นสีขาวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะขนาดแห้งแล้งอย่างนี้เขาก็ยังมีภาคเกษตรกรรมนะคะแต่มีนิดหน่อยมีปลูกข้าวโพดปลูกมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปลูกมันเทศเหมือนกันปลูกแตงไทยแตงโมปลูกมะละกอเขาก็พอปลูกได้อยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าการปศุสัตว์พวกวัวพวกอะไรนี่จะไม่มีนะคะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็คงจะไม่ค่อยมีเพราะว่าอากาศอาจจะร้อนเกินไปก็ไม่เหมาะกับการทำปศุสัตว์นั่นเองค่ะตั้งแต่หน่อยมาอยู่เกาะนี้สองอาทิตย์หน่อยยังไม่เห็นวัวสักตัวเลยนะคะเพื่อนๆก็คงจะถ้าจะเลี้ยงวัวก็คงจะไม่มีหญ้าให้วัวกินนะคะเขาก็เลยไม่เลี้ยงกันเขาก็เลยปลูกพืชมากกว่านะคะและบ้านของชาวบ้านที่นี่เขาก็จะเป็นบ้านทรงเตี้ยๆสองชั้นเป็นตึกนะคะเป็นบ้านที่กันลมกันฝุ่นเข้ามาอย่างดีค่ะและต้นไม้ที่มีหลอมแหลมนั้นก็เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกนะคะส่วนมากก็จะเป็นต้นปาล์มค่ะบางทีก็เห็นเป็นต้นมะพร้าวแต่ว่ามะพร้าวจะไม่มีลูกเลยนะคะแล้วก็นี่เป็นหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านต่างๆในชนบทแต่ก็มีร้านอาหารผับบาร์คาเฟ่เยอะแยะมากมายเพราะว่าเกาะนี้เป็นเกาะท่องเที่ยวนั่นเองนะคะนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆค่ะ เมืองแห่งท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะเขาก็ทำได้ดีมากเลยแล้วก็เป็นสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบวินัยมีระเบียบวินัยนะคะทุกคนก็รักษาสภาพแวดล้อมด้วยเนี่ยหน่อยถ่ายภาพจากมุมสูงให้ดูจะเห็นว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้เป็นภาคเกษตรกรรมนะเห็นแผ่นดินเป็นดำๆเห็นมีต้นไม้เป็นอะไรเขาจะปลูกอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเขาก็จะมีทำเหมือนคันนาอะไรประมาณนี้นะคะก็ปลูกพืชได้ด้วย อย่างที่บอกก็มีมะละกอมี มันฝรั่งมีข้าวโพดมีอะไรพวกนี้นะคะมีแต่ว่าน้อยมากเขาก็พอปลูกพอกินได้ค่ะส่วนมากถ้าเป็นอาหารอื่นๆเขาก็นำเข้ามาจากประเทศอื่นหรือนำเข้ามาจากสเปนนี่แหละแต่เป็นมาจากเมืองอื่นเกาะอื่นนั่นเองค่ะ โอ้วิวสวยๆค่ะทางโค้งทางอะไรนะคะที่นี่ก็ขับรถกันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการตกเขาใดๆทั้งสิ้นนะคะขับรถกันดีมากเลยค่ะ เนี่ยก็มีวิวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆบางวันนี้เหมือนจะมีหมอกนะคะเราไปที่สูงมากเลยนะคะก็จะเห็นมีหมอกลงนะคะเพื่อนๆขนาดเป็นเกาะภูเขาไฟก็ยังมีหมอกนะคะเป็นลมความเย็นที่พัดมาจากมหาสมุทรนั่นเองค่ะขับมาอีกก็จะเห็นกังหันลมนะคะไว้ทำพลังงานนั่นเองนะคะกังหันลมก็มีบ้างเป็นบางช่วงนะคะแต่เกาะนี้ในความคิดเห็นของเราเขาน่าจะทำพลังงานไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์นะคะเพราะว่ามีแดดออกทั้งปีแดดแรงมากๆเลยนะคะ แต่เขาก็มีกังหันลมมีอย่างอื่นประมาณนี้ค่ะ โอ้ขับรถไปเรื่อยๆนะคะขับรถขับรถแล้วก็เอาวิวมาให้เพื่อนๆเห็นอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวก็จะหมดจะหมดคลิปเกาะ Lanzarote แล้วค่ะเพราะว่าคลิปสุดท้ายนี้ก็เกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะที่หน่อยก็ไม่ได้ปล่อยคลิปเลยนะคะนานๆจะปล่อยคลิปทีเพราะว่าทำงานประจำด้วยก็ไม่มีเวลาปล่อยนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นดอกไม้ที่มันบานมานะคะ นี่ไปตามหมู่บ้านต่างๆเราเช่ารถสามวันสามวันนี้เราไปได้หลายที่เราไปได้รอบเกาะเลยนะคะเพื่อนๆ ไปทุกที่ที่เห็นนั้นเป็นโบสถ์ค่ะเป็นโบสถ์คริสต์ค่ะเพื่อนๆสวยงามก็ต้นปาล์มเขาก็ปลูกไว้ประดับประดาให้มันมีความเขียวบ้างเพราะว่าต้นปาล์มนี่ทนร้อนทนลมดีมากเลยค่ะเขาก็ต้องตัดตกแต่งกิ่งด้วยนะคะ โอ้ไปทางไหนก็เห็นแต่วิวภูเขาไฟค่ะเมื่อเป็นเกาะภูเขาไฟภูเขาบ้านเราจะเป็นสีเขียวเป็นต้นไม้นะในเยอรมนีก็จะภูเขาก็จะเป็นสีเขียว มีต้นไม้แต่ภูเขาที่นี่หัวโล้นเป็นภูเขาไฟอ่าเมื่อกี้เห็นแวบๆนะคะเห็นเป็นเป็นมันเทศนะคะก็ปลูกมันเทศอยู่ เนี่ยเขาก็จะทำคันนากั้นดินเขาจะเอาหินภูเขาไฟที่ระเบิดแล้วมากองรวมๆปักกันให้เป็นเหมือนคันนาบ้านเราค่ะ โอ้เห็นไหมหมู่บ้านเมืองท่องเที่ยวรีสอร์ทโรงแรมเป็นสีขาวหมดเลยแล้วก็จบคลิปด้วยอาหารเย็นของหน่อยค่ะที่โรงแรมค่ะเพื่อนๆและหน่อยก็ได้เก็บลูกกระถินนะคะมากินที่เยอรมนีด้วยนะคะลูกกระถินนี้มาจากสเปนค่ะ